สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเราเปิดทำการเพียง สี่ วันทำการนะคะ เนื่องด้วยในวันหยุดชดเชยวันแม่นะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์ ปัจจัยที่แวดล้อมตลาดในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจัยเดิมๆที่นักลงทุนให้ความสนใจในช่วงสัปดาห์ก่อนๆมากนักนะคะ โฟกัสหลักของตลาดยังคงจับจ้องอยู่ที่ความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่นะคะ ที่จะออกมาจากทั้งในส่วนของ อี ซี บี เอง หรือว่าในส่วนของสหรัฐอเมริกา หรือว่าแม้แต่ของทางการจีนเองนะคะ ซึ่งตัวกำหนดที่สำคัญในระหว่างทางก็คงจะเป็นเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจที่ทยอยประกาศออกมาของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าออกมาดีกว่าคาด นักลงทุนก็จะมีความคาดหวังที่แผ่วเบาลงสำหรับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ถ้าข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาแย่กว่าคาดนะคะตลาดก็จะอ่อนตัวลงไม่แรงมาก ในทางกลับกันอาจจะฟื้นตัวขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ถ้ามุ่งความคาดหวังไปอยู่ที่ว่าถ้าเศรษฐกิจแย่แล้วเนี่ยทางการต่างๆย่อมจะต้องออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แรงขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็น factor ที่จะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้มากขึ้นนะคะ นักลงทุนอาจจะต้องให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของตลาดบ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่าดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเอ่ออย่างค่อยเป็นค่อยไปต่อเนื่องนะคะ ในแง่ของตัวเลขดัชนีเองเนี่ยปรับขึ้นมาใกล้ๆจุดทดสอบสำคัญของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แถวๆ หนึ่งสองสองแปด ถึง หนึ่งสองสี่เจ็ด จุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ระดับการเคลื่อนไหว ระดับราคาเนี่ยอยู่ที่ P price to book นะคะ ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า จนถึง สองจุดหนึ่งแปด เท่านะคะ ตัวเลขตรงนี้สำคัญตรงไหนนะคะ สำคัญตรงที่ว่าในสถิติในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาของเราเนี่ย ตลาดหุ้นไทยมักจะเทรดไป peak ที่ระดับ price to book อยู่ที่ range ระหว่างประมาณ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าในระดับ peak แถวๆประมาณใกล้ๆ สองจุดสอง เท่าเนี่ยอาจจะมี profit taking ให้เห็นนะคะ นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นสำหรับการเก็งกำไรจาก upside ที่เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยก็คงต้องรอเรื่องของการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจนออกมาจากประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เพื่อมาเป็น factor ในการผลักดันให้เกิดการดีดตัวของตลาดอย่างแข็งแกร่งนะคะ ถ้าในช่วงนี้ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาเป็นเพียงการเทรดบนความคาดหวังเท่านั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะถูกขายทำกำไรในระดับแนวต้านสำคัญสำคัญที่เราให้ไว้นะคะ ก็คือที่แถวแถวประมาณสัก หนึ่งสองสองแปด นะคะ อาจจะเป็นเลขตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งสองสามศูนย์ นะคะ แล้วก็แนวต้านอีกถัดไปอีก step หนึ่งก็คือ หนึ่งสองสี่เจ็ด ซึ่งเป็น high เดิมของปีนี้นะคะ ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมา ในด้านแนวรับเองเนี่ยเรามอง downside อาจจะไม่มากนะคะ เพราะว่ายังเทรดกันบนความคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นแนวรับเราให้ไว้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ก็เป็นกรอบสัปดาห์ที่เรามองนะคะ สำหรับ การลงทุนนะคะกลยุทธ์อาจจะต้องอยู่ในลักษณะ selective trading นะคะคือเลือกหุ้นรายตัวในการเทรดมากขึ้นนะคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราได้คัดเลือกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่ให้ปันผลระหว่างกาลในเกณฑ์สูงนะคะแล้วทางฟิลลิปเราเองก็ยังได้มีการทำตารางหุ้นปันผลนะคะออกมาในส่วนของ Morning Note นะคะฉบับรายวันนะคะวันที่แปดสิงหาคมนะคะก็เป็นตารางปันผลใน Universe ที่ฟิลลิปดูแลอยู่นะคะเราคัดหุ้นตั้งแต่ มีเงินปันผล yield เนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะตรงนี้ก็เป็นตารางที่เราให้ไว้ใน Morning Note วันที่แปดนะคะนักลงทุนที่มีความสนใจก็อาจจะไปคัดเลือกหุ้นปันผลเพิ่มเติมได้นะคะจากรายงานฉบับดังกล่าวนะคะส่วนที่เราเพิ่มเติมมาในสัปดาห์นี้นะคะก็หลังจากที่มีการประกาศตัวผลประกอบการนะคะไปเรียบร้อยแล้วในหลายๆบริษัทนะคะหลายๆบริษัทก็ออกผลประกอบการออกมาที่ค่อนข้างย่ำแย่นะคะหลายบริษัทก็ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าในกลุ่มที่ เรามองว่ามีแนวโน้มในครึ่งปีหลังที่จะค่อนข้างจะฟื้นตัวขึ้นได้ดีโดดเด่นเนี่ยก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจอีกหลายตัวที่เราแนะนำเข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะตัวแรกเนี่ยเราแนะนำตัว พี ที ที Chem นะคะเนื่องจากว่ากลุ่มพลังงานหรือว่าปิโตรเคมีเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบเยอะนะคะจากราคาน้ำมันที่อยู่ในเชิงอ่อนค่าในช่วงต้นปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบที่ออกมาในไตรมาสที่สองก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่แต่มุมมองของเราที่มองข้ามไปนะคะมองไปถึงครึ่งปีหลังเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ พี พี ที พี ที ที Chem เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เรามองว่ามีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีในครึ่งปีหลังนะคะจากการฟื้นตัวของราคาน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นค่าการกลั่นหรือว่าสเปรดของปิโตรเคมีเองเนี่ยก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวนะคะราคาณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีอัพไซด์อยู่พอสมควรจากพื้นฐานที่เรามองที่เจ็ดสิบหกบาทนะคะเป็นตัวที่น่าสนใจที่เราแนะนำเข้ามาทยอยสะสมนะคะ อีกสองตัวที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ยอยู่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะเนื่องจากเรามองในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นในลักษณะ V shape นะคะเรื่องของการเติบโตสินเชื่อในช่วงที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างดีมากนะคะก็เป็นการเติบโตตามภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจที่จะมีการฟื้นตัวความต้องการสินเชื่อก็เพิ่มมากขึ้นนะคะสองตัวที่เราแนะนำเข้ามานะคะสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะตัวแรกก็คือตัว บี บี แอล นะคะเป็นหนึ่งในแบงก์ใหญ่ที่เราแนะนำมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในแง่ของการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยเป้าหมายของ บี บี แอล เนี่ยตั้งเป้าไว้ไม่ค่อยสูงนะคะ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแต่ว่ามี potential ที่จะทำได้ตามเป้าในส่วนของ upper bound ได้ค่อนข้างมากนะคะเราก็ยังคงชอบอยู่นะคะยังคงมองการเติบโตสนับสนุนจากการขยายตัวของโครงการภาครัฐที่น่าจะมีการเร่งตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็น่าจะสนับสนุน ในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อของ บี บี แอล ให้ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ ราคาพื้นฐานตัว บี บี แอล เนี่ยเรามองที่ สองร้อยสิบหก บาทนะคะ เป็นตัวที่เราแนะนำเข้ามานะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Tisco นะคะ ตัวนี้อาจจะเน้นไปทางสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเติบโตตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับยอดการผลิตรถยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ยังคงคาดหวังว่าจะเห็นตัวเลขในการเติบโตที่ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะ น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งในธุรกิจเช่าซื้อการปล่อยในส่วนของการเงินเกี่ยวกับธุรกิจเช่าซื้อตรงนี้เนี่ยเราก็มองทิสโก้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่นะคะ เราก็ยังคงเป็นตัวที่เราชอบนะคะ ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อบนเป้าหมายของสินเชื่อการเติบโตทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มองว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีเป้าได้ค่อนข้างดีสำหรับตัว Tisco นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเติบโตในส่วนของสินเชื่อ Syndicate นะคะ สินเชื่อ Corporate Tisco ก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ต้นทุนทางด้านการเงินเนี่ยเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองที่ สี่สิบแปดบาทสามสิบ นะคะ ก็เป็นตัวสุดท้ายที่เราแนะนำเข้ามาสำหรับรอบสัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนที่มีความสนใจในรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดในส่วนของ Weekly Strategy ของเราได้นะคะ ประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็คือจะมอง Outlook ไปในส่วนของข้างหน้าคือวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ